อนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะธรรมยาตรานะครับ เดินมุ่งหน้าไปโน่นนะครับ บ้านขามเปี้ยน้อย อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากร่วมงานปฏิบัติธรรมมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมนะครับ จนถึงวันนี้วันที่ 23 นะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับ นึกถึงโยมญาติพี่น้องนะครับ ในถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ก็เลยกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ เดินทางไปฉลองศรัทธานะครับ แต่ว่าระยะทางนี้ไกลเหลือเกินนะครับ ทางตรงนี้ประมาณ 30 กว่ากิโลนะครับ แต่ว่าทางอ้อมนี้เกือบ 50 กิโลนะครับเนี่ย <laughs> เดินไปฉันเพลข้างหน้านู่นนะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปเรื่อยๆ นะครับนี่นะครับ คนมีกำลังก็จะออกหน้านะครับ ส่วนคนอ่อนล้านะครับ ด้อยกำลังก็จะตามหลังนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มือกล้องนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ บางครั้งก็จะขึ้นรถนะครับ <laughs> คุณยายบ่ไปนำเนี่ยบ่ ไปบ่ไหวเนาะ เอาใจส่งไปเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ บ้านท่าบ่อนะครับนี่ เดินไปเรื่อยๆ นี่นะครับ จนถึงบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ เด้อนะครับ ระยะทางตรงประมาณ 30 กว่ากิโลนะครับ แต่ว่าทางอ้อมนี่เกือบ 50 กิโลนะครับนี่ อย่าหันหน้ามามองผม <laughs> เป็นความจริง <laughs> คือว่าจังซั่นติ มันบ่ไกลปานนั้นดอก <laughs> นะครับ เดินไปช้าๆ นี่นะครับ ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ นะครับ มีพระหนุ่มอยู่รูปหนึ่งนะครับนี่ <laughs> นะครับ หยอกล้อแต่ครูบาอาจารย์นะครับ เนื่องจากเป็นผู้ที่สนิทกันมาก่อนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะ มีกองเสบียงนะครับ กองเสบียงไปรออยู่นู้นนะครับ อีก 30 กิโลเมตรนะครับ รอถวายภัตตาหารเพลนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ครูบาอาจารย์มาแต่หลายที่ด้วยกันนะครับ จากอุดรก็มีนะครับ เด้อ จากยโสธรก็มีนะครับ จากนครพนมก็มีนะครับ หลายต่อหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ เสียดายถ้ามีเวลามากๆ นะครับ จะสัมภาษณ์เป็นส่วนบุคคลนะครับ <laughs> พระอาจารย์วาทิตนะครับนี่ <laughs> 200 เด้อค่ะ เอ่ยชื่อเด้อ <laughs> นะครับ
แล้วต้องดังนั่นเวลา
บัดทาเพิ่นย่างต่อยๆ นำหมู่สิออกชื่อเพิ่นไปหลายๆ นะ